นี่ทุบเลยนี่ เก๋นะเก็บเนี้ย10 ปีได้นะอย่างนั้น
11
11 ปีอยู่เลยกินมดไปเท่าไรแล้วแกช่วยไรไม่ได้บาท มีแต่ทำความเสียหายดิ บาทเดียวไม่ได้
ว่าแล้วเก็บนะ
เราหน่วยไม่เคยได้
เราด้วยก็ไม่เคยได้ ว่าน้องแล้วนะ
แล้วเราจะรู้ว่าปืนเนี่ยไม่ปืนเอาปืนมาเป็นต้นส่วน กินอย่างเดียว
โกรธตายเลยโกรธตายเลย
ห้างนี้ได้แต่ปีขั้วเลยนี่ หลบร้อยแล้วห้างนี้ มันร้อยแล้วแค่ห้างนี้
เอาแม่ตะกั่วเลยไม่ใช่ไหมผมนี่จะบ้างเนาะ
ให้แต่ขั้วเลย เนาะ ก็ไปคั่วคนทุกตีย่างตีย่าง
ไปกลัวไหมไปกลัวไหม
พอตีล่างก็ตัดโคมานะ ตัดมาโคให้ตัดเถอะ ตรงนี้แบบตัดโควะตรงนี้แบบเจี๊ยตรงนี้
ว่าน้องโกรธตาย
ตายเลยเก็บ นี่ทุบเลยนี่ เก๋นะเก็บเนี้ย10 ปีได้นะอย่างนั้น
11
11 ปีอยู่เลยกินมดไปเท่าไรแล้วแกช่วยไรไม่ได้บาทมีแต่ทำความเสียหายดิ บาทเดียวไม่ได้
ว่าแล้วเก็บนะ
เราหน่วยไม่เคยได้
เราด้วยก็ไม่เคยได้ ว่าน้องแล้วนะ
แล้วเราจะรู้ว่าปืนเนี่ยไม่ปืนเอาปืนมาเป็นต้นส่วน กินอย่างเดียว
โกรธตายเลยโกรธตายเลย
ห้างนี้ได้แต่ปีขั้วเลยนี่ หลบร้อยแล้วห้างนี้ มันร้อยแล้วแค่ห้างนี้
เอาแม่ตะกั่วเลยไม่ใช่ไหมผมนี่จะบ้างเนาะ
ให้แต่ขั้วเลย เนาะ ก็ไปคั่วคนทุกตีย่างตีย่าง
ไปกลัวไหมไปกลัวไหม
พอตีล่างก็ตัดโคมานะ ตัดมาโคให้ตัดเถอะ ตรงนี้แบบตัดโควะตรงนี้แบบเจี๊ยตรงนี้
ว่าน้องโกรธตาย
ตายเลยเก็บ